วันนี้มาพบกับผมเวฟไบค์ Thailand วันนี้ผมจะมา ดู ท่อแต่ละคนครับ ดังดีแค่ไหนครับ มาเริ่มจากคันของผมก่อนเลย ที่จริงคันของผมนี่เป็นท่อ125แต่ว่าอยู่บ้านนะครับไปฟังเสียงเลยครับ
นี่เหมือนมันถึงเบิร์ดของกูเด้อเดี๋ยวมึงเห็นกัน
แล้วเรามาต่อกับคันนี้ครับ
แล้วบอกว่าไหน
ท่อใหม่ๆนะครับ คราวนี้เรามาฟังรอบตัดกันครับ
ไปผางมึงเลย ไม่ผาง
คราวนี้เรามาดูอีกคันหนึ่งครับคันนี้ครับ ท่อ125ครับ ก็ไปเปลี่ยนคาบู125มาครับตอนนั้น เอาละครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ